วงในเผยความจริง อ๋อม อรรคพันธ์เป็นอะไร หลังนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน จนต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงด่วน จากกรณีมีข่าวลือออกมาว่า มีพระเอกดังเข้าโรงพยาบาลอาการหนักถึงขั้นทรุด ต่อมาโซเชียลก็พุ่งเป้าไปที่อ๋อม อรรคพันธ์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่ได้บอกสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ต่อมาทางด้านต้นสังกัดมีการเปลี่ยนตัวนักแสดง และหาคนมารับไม้ต่อแทนอ๋อม อรรคพันธ์ จึงทำให้แฟนคลับเป็นห่วงกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดวงในเผยแล้ว อ๋อม อรรคพันธ์เป็นอะไร โดยจากบุคคลใกล้ชิดระบุว่า อ๋อม อรรคพันธ์เข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว โดยโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แต่ไม่ได้มีอาการหนักขั้นรุนแรงตามที่ลือในโซเชียล เพียงแค่ขอพักการทำงานเพื่อสุขภาพ จึงทำการถอนตัวจากละครทั้งหมดที่รับไว้และขอพักงานชั่วคราว จนกว่าอาการจะดีขึ้น อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้คุณอ๋อมหายไวๆนะคะ กลับมาถ่ายละครให้แฟนๆได้ชมกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ